จ้าทุกคนสวัสดีนะจ้าเรามาต่อ อี พี สองกันเลยเนาะหลังจากที่หนูเดินออกมาตลาดแล้วเนาะทุกคนอ่าหนูก็จะเดินอ่า กลับบ้านนะทุกคนหนูจะพาเดินกลับบ้านเนาะเออเดี๋ยวหนูพาไปอีกทางหนึ่งดีไหมเออหนูอยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะทุกคนจ๋าว่าประเทศตุรกีนี่เขาให้ความสำคัญกับอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะสถานที่สาธารณะนะทุกคนจ๋าเอ่อที่เนี่ยก็คือสวนปาร์คใหญ่นะทุกคนในเมืองชอลู อ่าทุกคนเดี๋ยวพาไปเดินไปอีกทางหนึ่งดีกว่าเนาะไป ก็คือว่าตลาดนัดเนี้ยมันจะมาได้หลายเส้นทางใช่ไหมทุกคนเออทางนี้ก็ได้หลายเส้นทางนะทุกคนจ๋าเดี๋ยวหนูจะพาทุกคนเดินไปอีกทางหนึ่งเนาะอ่าไปกันจ้าทุกคนจ๋า
แถบนู้นจะเป็นฝั่งบังกาเลียนะทุกคนจ๋า อ่าจะเป็นเชื้อเชื้อสายบังกาเลียนะทุกคนอ่าแถบนู้นเนาะ สมัยแต่กงแต่ก่อนเนาะบังกาเลียเขาจะออกมาไปยพมาอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคนตรงนี้ทำเป็นแท็กซี่แล้วเห็นไหม มีแท็กซี่แล้วทุกคนเออคือดีอ่ะ ที่นี่เขาก็จะมีขนมปังอ่าสวยๆอ่าขนมปัง ราคาถูก มีเวลาเปิดปิดด้วยนะ อืมขนมปังราคาถูก เห็นไหมทุกคนโซนบังกาเลียนะทุกคนโซนนู้นน่ะ เออใครจะไปเที่ยวบังกาเลียหรือว่าใครมีวีซ่าเออเขาก็จะไปเขาก็จะมาขึ้นรถเมล์รถบัสตรงนี้กันเนาะ อ่าบางคนนะ มันเงียบอยู่ฝั่งข้างล่างนี่มามันเงียบ เงียบดีแล้วก็ แถบนี้จะเป็นบ้านชั้นเดียวทุกคน ส่วนมากจะเป็นบ้านชั้นเดียวเห็นปะมันจะไม่เป็นตึกอะเป็นบ้านชั้นเดียว อ่า เป็นเชื้อสายเชื้อสายของบังกะเลียเชื้อสายของบังกะเลียนะทุกคนจ๋าเอออพยพมาอยู่นี่กันสมัยแต่ก่อนแต่ก่อนเนาะเออ อันนี้ฝั่งที่หนูจะพาทุกคนเดินมานะ เข้ามาแล้วนี่ เขาจะมีที่จงที่จอดมอเตอร์ไซค์หรืออะไรแบบนี้นะเขาจะไม่ให้มอเตอร์ไซค์หรืออะไรขี่เข้าไปข้างในนะทุกคนจ๋า อ่าเป็นมอเตอร์ไซค์เนาะที่เป็น electric แต่จักรยานขี่ได้ หน้าร้อนแถบนี้ก็จะปลูกดอกกุหลาบเต็มเนี่ยสวยไปหมดเลยนะทุกคนจ๋าอันนี้หน้าแล้งเขาก็ตัดตอแล้วแหละเห็นไหมเออตัดตอเริ่มแตกกิ่งแล้วทุกคนเออเริ่มแตกกิ่งแล้วเนี่ยเออ ที่นี่ เขาให้ความสำคัญเนาะ อันนี้บ้านบ้านสัตว์นะทุกคนที่แบบเขาเรียกอะไรนะ ที่ฝึกสัตว์นะนะจ๊ะ นี่ที่ฝึกสัตว์นะทุกคนจ๋า ฝึกหมาฝึกแมวฝึกไปนะทุกคนนี่ ประมาณนี้เลยทุกคน มีสนามให้เราเล่นนะ สนาม วอลเลย์บอลฟุตบอลบาสเกตบอลมีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะสำหรับคนที่แบบชอบมาเล่นหรืออะไรแบบนี้นะทุกคน สวยๆนะทุกคนค่ะ สวยๆ
ทุกคนหนิงกระโดดไม่ขึ้นไว้เออ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อ่า ที่นี่เขาจะมีโต๊ะปิกนิกให้ด้วยนะอืม เอาตรงไหนดีวะ ที่นี่เขาจะมีโต๊ะปิกนิกให้ด้วยนะทุกคนเออ
ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนจากที่นี่เขาจะแบบว่า อ่า เขาจะมีไงเขาจะมีนะทุกคน เขาจะมีที่ให้ปิกนิกที่ให้อะไรนะทุกคนจ๋าดูดิ มีที่ปิกนิกที่อะไรเขาให้ความสำคัญมากเลยทุกคนจ๋าที่เนี่ย อ่า แบบไม่ต้องกังวลไม่ต้องไม่ต้องกลัวทุกคนจ๋าใครหลายๆคนที่คิดว่าประเทศตุรกีมันไม่ได้น่าอยู่อะไรแบบนี้จริงๆแล้วมันน่าอยู่มากนะทุกคนจ๋าเมืองที่หนูอยู่นี่เป็นเมืองเล็กๆเนาะ เป็นเมืองเล็กๆแต่สงบมากเลยนะทุกคนจ๋า สงบสะอาดอ่า สงบสะอาดนะทุกคนดูสิเขามีปิกนิกมีโต๊ะอะไรให้สำรองให้ประชาชนไว้ปิกนิกกันนะทุกคนจ๋า อ่า ทุกคนก็ก็จะมีหนุ่มสาวมาจีบกันบ้างอะไรกันบ้างอะไรแบบนี้เนาะทุกคน อ่า จะประมาณนี้เนาะฝั่งนู้นก็เป็นบังกะเลีย อ่า เราจะเดินก็จะติงแบบบางคนเขาก็มาจัดอ่าวันกงวันเกิดอะไรแบบนี้นะทุกคน อ่ากลางค่ำกลางคืนเขาก็ติดฟงติดไฟอะไรแบบนี้เนาะ อ่าระยงระยางสวยสวยทุกคน มันก็เป็นอะไรที่แบบเออเลิศนะ ดีเลยล่ะทุกคน พื้นที่ตรงนี้เนาะเหมาะกับการ อ่า เขาเหมาะกับการปิกนิกนะทุกคนจ๋า ร่มรื่นเนาะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนมันก็จะร้อนเหมือนกันใช่ไหมทุกคน อ่าเขาก็จะมาวิ่งแล้วก็มาพักผ่อนอะไรแบบนี้นะทุกคน อ่า สวย สวยไหมทุกคน เห็นไหม อันนี้ก็จะสร้างใหม่นะ ตรงนี้จะสร้างใหม่นะทุกคน เพิ่งทำใหม่นะทุกคน เพิ่งทำใหม่ปีนี้แหละ อ่า สวย อ่า สวย ผู้คนก็จะมานั่งเล่นเนาะเขาจะมีโต๊ะมีอะไรแบบนี้ให้ตลอดทางนะทุกคน สิ่งที่ต้องห้ามที่มาที่นี่ก็คือว่าห้ามอ่ากินเหล้ากินเบียร์นะทุกคนจ๋าห้ามกินเหล้ากินเบียร์ห้ามมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้ ห้ามเข้านะทุกคน
จ้าทุกคนโซนนั้นก็จะเป็นอ่าร้านชากาแฟขนมปัง ทอสอะไรต่างๆเนาะเออช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวอ่าทุกคนเขาก็จะมานั่งเนาะวันนี้อากาศดีนะทุกคนจ๋าเออ วันนี้อากาศดี อืม ทุกคนก็เลยแบบมานั่งเนาะแต่วันนี้ก็เป็นวันจันทร์คนก็จะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะทุกคนจ๋าเออ อืมนะคะ สวยไหมคะทุกคน นางสนมทั้งสี่ สงสัยมาทาสีใหม่แน่นอนเลยอ่ะจมูกหาย <laughs> จมูกแม่หายแม่จมูกหายไปไหนอ่ะใครทำร้ายแม่ เออช่วงหน้าร้อนเขาจะเปิดน้ำพุตรงนี้นะทุกคนจ๋าแล้วก็มีดอกไม้เปิดไฟอะไรแบบนี้ก็จะสวยงามนะทุกคนเออ นะทุกคน เอออันนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นใหม่นะ ที่เขาเพิ่งสร้างใหม่นะทุกคนเออ เราก็จะมาดูเนาะเราก็จะมา เล่นเป็นเด็กสักหน่อยสักห้าวิสิบวิ ตัวอะไรอ่ะน่ารักจังเลยเออเด็กๆคงจะชอบนะทุกคน หนูชอบนะที่เนี่ยเขาให้ความสำคัญดีเออแล้วอันนี้ก็เป็นนิ่มๆนะไม่แข็งไม่อะไรเนาะไม่เจ็บ เออดูสิสวยมากเลย เออเขาให้ความสำคัญจริงๆนะเออแต่เราก็เหี่ยขึ้นเลย เออทำไงดีเขาไม่ให้เราขึ้นหรอกเนาะเออสกปรกจังเลยนะดูสิ เออ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือเล่นแบบไหนอ่ะ เนี่ยคือเล่นแบบไหนก็ไม่รู้เนาะทุกคน เออ ดูดิ เขาให้ความสำคัญมากเลยนะทุกคนสีสันสดใสสีเขียวเชีย เออ แต่อย่านั่งเลยเนาะไม่ไหวเวียนหัวอืม เวียนหัวนะทุกคน ก็เยอะอยู่นะเออสวยๆ พี่น้องอาสิมาอันรีวิวสนามเด็กเล่นเนาะ <laughs> เออแล้วก็มันเป็นของเด็กเนาะเรามานั่งเล่นซะเลย <laughs> ไปดูกันจ้าเป็นไงพี่น้องเออ ก็จะประมาณนี้นะคนจ๋าคือที่นี่เขาจะให้ความสำคัญมากเออหนูไม่รู้ว่าใครแบบว่า เนี่ยใครมีลูกมีเต้านะสนามสนามเด็กเล่นแบบนี้นะมีทั่วไปในประเทศตุรกีนะเออทุกคนไม่ต้องกลัวเลยว่าเออจะไม่มีหรืออะไรแบบนี้นะทุกคนจ๋าเออมีที่เล่นแน่นอนมีที่ให้เด็กปล่อยพลังแน่นอนนะทุกคนเออ เดินกลับนะทุกคน ตรงนู้นก็จะเปิดน้ำพุนะทางเดินเนาะ อืม สวยๆนะทุกคนจ๋าหนูก็จะเดินออกนอกแล้วนะ อันนั้นก็เป็นทางกลับบ้านหนูก็ได้นะทุกคนเดินกลับได้หมดเนาะทุกซอกทุกซอยกลับได้หมดนะทุกคน ดูเขาก็เริ่มปลูกต้นหมอกต้นไม้แล้วนะเพราะว่านี่ก็เดือนอ่ากุมภาเนาะจะเข้าเดือนมีนาแล้วเออ อ่า ก็จะประมาณนี้นะทุกคนจ๋าหนูมั่นใจได้เลยนะว่าเออทุกคนอาจจะถ้าเกิดใครได้ออกมานอกบ้านนะทุกคนจะอารมณ์ดีแน่นอนนะทุกคนจ๋าอ่า ทุกคนจะมีความสุขแน่นอนอารมณ์ดีแน่นอนนะทุกคนเพราะที่เนี่ยประเทศตุรกีอ่ะเขาไม่ได้ มีกฎเกณฑ์หรือว่าอะไรมากมายนะทุกคนจ๋าเออแค่เรา ปรับตัวอยู่ให้ได้อะไรประมาณนี้แค่นั้นเองเนาะทุกคนนะ ฮะ อยู่ได้อยู่แล้ว คนไทยแล้วปรับตัวเก่งเนาะอืม อืม น้ำพุนะทุกคนอ่า เราจะเดินลอดอุโมงค์นี้ดีไหมทุกคนดีเนาะเออไปจ้ะทุกคนจ๋าเออเราก็จะพากันออกนอกตลาดแล้วเนาะออกนอกอ่า park แล้วนะทุกคนจ๋าเออหนิงก็จะพาไปเดินอีกเส้นทางหนึ่งที่หนิงยังไม่เคยพาทุกคน ไปเดินเนาะทุกคนจ๋าเออยังไม่เคยพาทุกคนไปเดินเลยเนาะ อ่า เส้นนี้ก็โอเคเหมือนกันนะของขายเยอะเหมือนกัน อ่า มันก็เป็นเส้นทางกลับบ้านหนูแหละทุกคนจ๋าไปกันเลย อ่า ทุกคน อยากบอกว่าบริย่างดุน เมื่อยมาก อ่า เดินแถบนี้ก็เดินทุกซอกทุกซอยนะเดินอันนี้ก็เดินกลับได้บ้านหนูได้นะทุกคน คือถนนที่เนี่ยมันเป็นถนนเขาเรียกว่าอะไรนะถนนแมงมุมอ่ะเออ ถนนแมงมุมเนาะพี่น้องมัน มันสอดหากันหมดไหมจ๊ะ มันจะสอดหากันหมดเนาะทุกคนอ่า มันจะสอดหากันหมดนะทุกคน เออมันขึ้นเนินนะ อ่าวันนี้อากาศดี ขึ้นเนินก็เหนื่อย นิดนึง ขาดบานเฮา หน่อย ได้ทักกระเป๋า อืม ไม่ทักกระเป๋านะ อืม ใส่รักถ่ายของเขาเนาะทุกคน มันคืออะไรอ่ะ อืมดูสิ รูปร่างแปลกๆจ้าทุกคน วันหลังมันจะพาทุกคนมากินร้านนี้นะ อ่าร้านนี้คือคืออร่อยมาก อ่าซุปเปอร์แบบสุดๆเนาะทุกคนมันเลิศมาก ทุกคนเห็นไหมสุดท้ายมันก็มาทะลุที่เส้นเดิมเห็นปะ อ่าคือว่ามันเป็นถนนแมงมุมเนาะทุกคน อ่าหนูเรียกว่าถนนแมงมุมเนาะเออสุดท้ายมันก็มาเส้นเดิมนะทุกคนจ๋าเออ โอเคขอบคุณทุกคนมากนะคะทุกคนก็วันนี้ก็เท่านี้เนาะทุกคนจ๋าเออกลับบ้านกันแล้วจ้าทุกคน ไปจ้า มองไม่เห็นเนาะ ทุกคนหกโมงกว่าแล้วเนาะหกโมงสี่สิบกว่าแล้วเออจะทุ่มแล้วหนูยังไม่ถึงบ้านเลย <laughs> เนี่ยนะหนูอยากจะบอกนะอยากให้ทุกคนได้เห็นนะว่ามันไม่ได้อันตรายทุกที่ไปเนาะทุกที่ก็อันตรายทุกที่ก็ไม่อันตรายนะทุกคนนะ สบาย คือสุดท้ายแล้วหนูก็เดินกลับมาทางเดิมไงทุกคนเออมันมันเดินได้หมดนะเนาะทุกคนจ๋าเออเป็นไงเลิศไหม อ่า ผัวไม่ห้ามนะทุกคนจ๋าเพราะว่าเราพูดภาษาได้แล้วอ่าเขาก็ไม่ห้ามเราเขาก็ให้เราเรียนรู้อะไรแบบนี้เนาะเออเราก็สามารถที่จะเดินได้นะทุกคนเออ กลางค่ำกลางคืนเนาะก็นี่ก็จะทุ่มหนึ่งแล้ว อ่ากลับบ้านกันจ้าวันนี้กลับหอดเฮือนอีหลีนะพี่น้องเอออยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีเด้อผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะพี่น้องเออมาดามหนิงก็ไปแล้วเด้อจ้าสวัสดีจ้า ทุกคน ทุกคนรู้ป้าหนูกลับมาถึงบ้านกี่โมง <laughs> หนูกลับมาถึงบ้านทุ่มกว่า <laughs> ไปดูเด้อว่า ว่าผัวหนูจะทำหน้ายังไง <laughs> แม่ แม่มาเปิด แม่มาเปิดประตูให้นะคะทุกคน
Kardeş uyudu.
สรุปก็คือตะแก่นอนนะทุกคนจ๋าแม่ก็คือไม่มีใครรอหนูเนาะเออคือทุกคนหนูลืมไว้ว่า วันนี้หนูนัดที่จะย่างอ่าซี่โครงแกะให้แกกิน ลืมเออมัวแต่ไปหาเลาะหาคอนเทนต์เนาะ <laughs> สุดท้ายแม่ก็เลยต้องกินข้าวกับฟอนซูเลียเนาะทุกคนจ๋าเออโอเคทุกคน
Çikolata yedi.
อืม โอเคจ้ะทุกคนจ๋าก็
Çok acıkmış.
ก็จะได้หัวไชเท้ามาสองหัวนะจ๊ะแค่นี้หมดเป็นพันนะทุกคนเออได้หัวไชเท้ามาสองหัวเนาะเออ แล้วก็ วันนี้ที่หนูไปตลาดมานะทุกคนเออแล้วก็หนูจะได้หมูมาอีกสองชิ้นเนาะมันเป็นหมูป่ามันเป็นหมูมาจากบังกะเลียแต่ว่ามันจะเค็มมันเป็นหมูเค็มไงทุกคนมันไม่ใช่เป็นหมูแบบทั่วไปเนาะทุกคนจ๋าแต่พอมันก็แก้ขัดได้เออ มันแก้ขัดได้นะทุกคนอ่ากิโลละสี่ร้อยนะทุกคนก็แก้ขัดได้อ่าถ้าถ้าเป็นหมูอ่าเนื้อหมูทั่วไปอ่ะมันก็จะอยู่ที่ราคาอ่าตกกิโลละเป็นพันเนาะทุกคนจ๋าแต่ว่าเราก็กินหมูแบบนี้เอาแก้ขัดได้นะทุกคนเออ มาเนาะมาดูแล้วก็จะได้ผักชีนะทุกคน ผักชีกำละสามสิบเทเออ ได้ผักชีมากำละสามสิบเทเนาะเออสองกำมันให้มันให้ห้าสิบเทก็เลยเอามันสองกำเนาะเออแต่มันก็ทำแบบเหมือนขยะแขยงนั่นแหละทุกคนเออ เออประมาณนั้นแล้วก็ได้ส้มของอิสมีมานะจ๊ะทุกคน ได้ส้มของอิสมีมาอืม กิโลละห้าสิบนะทุกคนไม่รู้หวานหรือเปล่าเออของอิสมีเนาะ อืมประมาณนี้ แล้วก็จะได้แตงกวาแตงกวาโลละเจ็ดสิบเททุกคนแพงมากดูดูลูกดิแตงกวาแพงมากนะทุกคนเออแพงมากอ่า แล้วก็จะเป็นพริกเนาะอ่าพริกไอ้ตัวเนี้ย คือที่นี่เขาจะกินพริกกันเนาะทุกคน บางคนก็จะกินพริกพริกแบบหนึ่งที่เป็นเล็กๆอะเงี้ยวๆอะทุกคนพริกอีแบบนั้นน่าจะราคาแพงเออราคาจะค่อนข้างแพงเนาะโลละร้อยกว่านะทุกคนแต่เนี้ยวันนี้หนูซื้อมาโลละอ่าเจ็ดสิบ โลละเจ็ดสิบเนาะทุกคนมันเป็นพริกหยวกเนาะทุกคนพริกหยวก แต่อันนี้มันจะเป็นพริกหวานไงเขาจะเรียกพริกพริกหวานเนาะเขาจะเรียกว่า biber tatlı นะทุกคนจ้าอันนี้ tatlı อ่า biber tatlı พริกหวาน อันนี้ อ่าก็จะเป็นพริกก็จะออกเผ็ดๆหน่อยนะ มันจะออกเผ็ดๆเนาะอ่าเขาจะย่างไว้กินกับ köfte อ่าใช้ย่างไว้กินกับ köfte หรืออะไรต่างๆเนาะทุกคนเครื่องเคียงเผาย่างกินอะไรแบบนี้นะทุกคน acı biber นะทุกคน อ่า ก็คือพริกเผ็ดเขาจะเรียกว่า acı biber นะทุกคนจ๋าเออ นี่ก็ได้มาแค่นี้จริงๆ แล้วก็จะได้อ่า บวบทุกคนอ่าได้บวบ เอ่อบวบค่ะทุกคนจ๋าอันนี้ก็คือบวบเนาะ อ่าถ้าเป็นที่เห็นเขาเรียกว่าอะไรนะซูกินี่ซูกินี่อะไรหรือเปล่าไม่รู้นะเออเออเขาเอาไปตำส้มตำกันก็มีเนาะทุกคนมันเป็นบวบอ่าเอามาแกงเอามาทำกับข้าวได้หมดนะตัวเนี้ย ทุกคนจ๋าแปลงทำกับข้าวเอาไว้แกงนุ่มทำนี่ได้หมดทุกคน เออ ก็มีมาซื้อมาสี่หัวนะทุกคน อ่า ประมาณนี้ มีแค่นี้จริงๆหมดเป็นพันทุกคนจ๋าหมดเป็นพัน เอองงมากเลย เออ งงมากเลยทุกคน ก็จะได้แค่นี้เลยทุกคนจ๋าขอบคุณมากนะสำหรับวันนี้นะที่เข้ามาดูคลิปหนูเนาะเออ แล้วก็เออใครคิดว่าหรือเหตุคิดเห็นประการใดหรืออะไรยังไงเนี่ยก็ติติชมหนิงได้นะ เออว่าหนิงอยากให้ทำไอ้นู่นไอ้นี่แบบเนี้ยแนะนำหนูได้นะคะ ทุกคนจ๋าถ้าหนูทำได้หนูก็จะไปทำเนาะทุกคนจ๋าเออเนี่ยก็คืออยากให้บอกให้รู้เฉยๆนะว่า หนูกลับบ้านถึงทุ่มกว่า <laughs> คือเอางี้นะทุกคนเอ่อเขตฝั่งหนูมันเป็นอะไรที่แบบมันก็ไม่ได้อันตรายนะทุกคนจ๋าเออ มันไม่ได้อันตรายเนาะเออมันก็ไปไหนมาไหนสะดวกนะทุกคนจ๋าสำหรับหนูเนาะเออหนูก็เดินจนเมื่อยเลยทุกคนเดินอ้อมเนาะทุกคนจ๋าเออยังไงก็ดู อี พี หนึ่ง อี พี สองหนูด้วยนะคะ ทุกคนในคลิปนี้เนาะเออวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะจ๊ะที่แวะเข้ามาดูมาชมนะอ่า วันนี้บ๊ายบายค่ะทุกคน